ไปดูที่จังหวัดเลยนะมีเหตุการณ์เขาบอกนักท่องเที่ยวเนี่ยเจออาถรรพ์จากการเก็บใบเมเปิลบนภูกระดึง เก็บใบเมเปิลกลับบ้านเขาบอกกลับเอาไปเป็นที่ระลึก
ค่ะอะไร
ปรากฏว่าเจอเขาบอกว่าเนี่ยนะ เจอเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจนต้องส่ง จดหมายเนี่ยคืนเจ้าหน้าที่นะครับส่งใบเมเปิลเนี่ยกลับไปด้วย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะนี่มันก็มีข่าวคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้น เวลาที่ไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปหยิบนู่นหยิบนี่กลับบ้านเนี่ยพอเจอเรื่องไม่ดีก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับบอกว่า มีนักท่องเที่ยวที่เก็บใบเมเปิลเนี่ยกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกหลายคนส่งจดหมายกลับคืนมาหาเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เอาใบเมเปิลเนี่ยกลับไปคืนสู่ป่าดังเดิมโดยให้เหตุผลบอกว่าพอเก็บไปแล้วนะกลับบ้านปุ๊บเจอเรื่องไม่คาดคิดพอกลับไปแล้วเจอเขาเรียกว่าเกิดอาการฝันแปลกๆนะฮะ เกิดอาถรรพ์อะไรต่างๆเนี่ยฝันแปลกๆ ก็เลยรีบนำใบเมเปิลเนี่ยส่งกลับคืนมา หลังจากนั้นก็ไม่ฝันแปลกๆอีกเลย
อ๋อ
นี่หลายซองนะไม่ใช่ซองเดียวนะครับ
เออ แสดงว่าเอาไปหลายคนสิ
ก็หลายคนไง
เอ อ
แล้วก็ส่งกลับมาเนี่ยหลายคน นี่นะครับ ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับคุณอดิศรเหมธานนท์บอกว่าเนี่ยอยากเตือนนักท่องเที่ยวอย่าเก็บสิ่งของอะไรที่อยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยกลับไปเป็นที่ระลึกเป็นอันขาดเพราะจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยคือถ้าอยากจดจำความสวยงามเนี่ยก็บันทึกถ่ายภาพไปนะครับ ที่ผ่านมาทางคุณอดิศรบอกว่าเนี่ยมีนักท่องเที่ยวหลายคนนะส่งจดหมายแบบนี้พร้อมกับใบเมเปิลสีแดงเนี่ยกลับคืนมาที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยจำนวนมากเลยนะ ส่วนเรื่องที่แบบเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน
ค่ะ
อืม
นี่นะครับ
อืม ก็
บางคนก็แบบไปแล้วแบบเก็บ หินบ้างเก็บใบไม้อย่างเงี้ยเป็นที่ระลึก
ค่ะ เคยได้ยินเรื่องแบบเก็บหินเก็บอะไรที่เป็นแบบสิ่งปลูกสร้างไปแต่ใบไม้นี่ด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
อืม
ใบไม้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใบเมเปิล
เออ แต่จริงๆแล้วเวลาไปเที่ยวอะไรพวกนี้ไม่ควรจะเก็บอะไรออกไปแล้วก็ไม่ควรทิ้งอะไรไว้ด้วยอะค่ะ
ครับ
ไปเที่ยวอย่างเดียวแหละ